สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาสอนการใส่ฟิลเตอร์นะคะ ด้วยแอป Inshot เหมือนเดิมนะคะ อี พี ที่แปด แล้วนะคะ เราก็เข้ามาในแอป Inshot เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็กดไปที่ฟิลเตอร์ได้เลยนะคะ เพื่อใส่ฟิลเตอร์ให้กับวิดีโอของเรานะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะมี สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ปรับนะคะ อยากจะสอนฟิลเตอร์ก่อนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ นี่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อนๆมีหลายฟิลเตอร์เลยนะคะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเสียเงินนะคะ แบบนี้เสียเงินนะคะ ยาก็จะเอาแบบฟรีก่อนนะคะเพื่อนๆ ยาก็จะเป็นเอาฟิลเตอร์ที่สามนะคะ เราสามารถปรับว่าเราจะเอาความหนาทึบความสว่างอะไรประมาณไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกได้เลยค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมาทำแบบปรับกันนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แถบแรกนะคะ คือความสว่างนะคะ เพื่อนๆเราก็ปรับความสว่างให้กับวิดีโอของเรานะคะ เราก็ปรับดูว่าเราจะเอาประมาณไหนนะคะ ถัดมานะคะ คอนเทสนะคะ เราก็ปรับดูนะคะว่าเราเอาแบบไหนนะคะ แบบที่สามนะคะ โทนสีอุ่นนะคะ ก็คือเราปรับโทนดูว่าเราจะเอาสีแบบไหนให้กับวิดีโอของเรานะคะ เพื่อนๆสีนะคะ เพิ่มสีนะคะ เราก็เพิ่มสีให้กับวิดีโอของเรานะคะ ต่อมานะคะ ความอิ่มตัวนะคะ เราก็เพิ่มความอิ่มตัวให้กับวิดีโอของเราได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จางนะคะ ก็คือปรับแสงในวิดีโอของเราให้จางลงนะคะ ต่อมานะคะ เส้นโค้งนะคะ ก็คือเราปรับสีของเส้นนะคะ เดี๋ยวยาจะทำให้ดูนะคะว่าแบบไหนนะคะเพื่อนๆ เราก็เลื่อนเส้นมาแบบที่ว่าตามเส้นที่เราต้องการของสีได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะคะ เราก็กด undo แล้วกด reset ทั้งหมดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือปรับแสงของวิดีโอนะคะ มานะคะก็คือเงานะคะ เงาของแสงในวิดีโอนะคะ เราก็ปรับได้เลยนะคะ ต่อมานะคะสีนะคะ เราสามารถเพิ่มสีให้กับวิดีโอของเราได้ ยายจะยกตัวอย่างเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ปรับความทึบได้นะคะ ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะคะ โอเค เสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเพิ่มแสงนะคะ นี่แสงของวิดีโอนะคะ อีกแถบหนึ่งนะคะก็คือเพิ่มขอบสีดำให้กับวิดีโอของเรานะคะเดี๋ยวยาจะปรับให้ดูนะคะเพื่อนๆเราก็ลากมานะคะ เห็นไหมคะ ขอบสีดำนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดกลับไปได้เลยค่ะ ความชัดตรงนี้นะคะก็คือความชัดของเส้นในวิดีโอนะคะ เช่นรูปเรานะคะก็จะเป็นเส้นชัดขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับการปัดก็จบ เพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำเอฟเฟกต์กันนะคะเพื่อนๆเราก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือความบิดพลาดนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ ดูนะคะว่าเราจะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนนะคะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะ แบบนี้คือเสียตังค์นะคะเพื่อนๆที่ขึ้นปลดล็อกฟิวเจอร์ทั้งหมดนะคะ แบบนี้ต่อมานะคะ แบบจังหวะนะคะก็คือเสียตังค์นะคะ อันแรกก็คือฟรีนะคะเพื่อนๆต่อมาการบิดเบือนนะคะ เดี๋ยวยายจะทำให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็เลื่อนมานะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบ นูนๆนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะแบบสไตล์นะคะ ก็คือว่าแบบเซ็นเซอร์นะคะเพื่อนๆเซ็นเซอร์นะคะ จะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นภาพมืดนะคะ แบบดินสอนะคะ เพื่อนๆเราก็เลือกดูว่าจะเอาแบบไหนนะคะ นี่เราก็เลื่อนดูนะคะ ต่อมานะคะ ฉลองนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะเพื่อนๆอยากจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ไฟนะคะ แล้วก็ นี่มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ต้องทำการเสียตังค์นะคะ เพื่อนๆยาก็จะเอาแบบฟรีนะคะ ใส่นีออนนะคะ เราสามารถปรับค่าได้นะคะ ว่าเราจะเอาความทึบประมาณไหนนะคะ โอเค เสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาล่าง เอฟเฟกต์นะคะ ว่าให้เราไปจะสุดวางตรงไหนของวิดีโอนะคะ เราก็จะลากไปจนสุด ของวิดีโอเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกได้เลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็มากด เราก็มากดเล่นดูวิดีโอของเรานะคะ ว่าโอเคหรือเปล่าหากโอเคแล้วนะคะ เราก็กดส่งออกด้านบนได้เลยนะคะ เพื่อทำการบันทึกนะคะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะคะ ในแอป Inshot นะคะ การใส่ฟิลเตอร์และเอฟเฟกต์แล้วก็สามารถปรับวิดีโอด้วยตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกๆของยานะคะ อี พี ที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะคะเพื่อนๆ ใครสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยาจะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ยาก็ฝากเพื่อนๆติดตามใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ